ฮัลโหล
ไอ้รู้ไอ้รู้อายกล้อง
<laughs> แม่คันหัวเกาหัวให้หน่อย โหล โหล โอ้หนาวเนี่ยแม่คันหัวตรงนี้เนี่ยเนี่ยแม่คันตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยดูดิมีผมงอกเปล่าเกาเออเกาโอ้คันโอ้ดีจังเลยลูกโอ้โหนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อีกตรงนี้อีกเนี่ย ตรงนี้นี่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเออเออโอ้โหตรงนั้นแหละลูกเออตรงนี้อีกนี่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเออเนี่ยเนี่ยดูให้แม่หน่อย เนี่ยมันคันเนี่ยโหลเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเออนั่นเนี่ยตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ด้วยเออเก่งมากโอ้โหโอ้คันคันโอ้เนี่ย คันอีกจังเลยลูกเอ้ยอะกะกะกะอีกตรงนี้ โอ้ ไม่เสียแรงนะเนี่ยที่เลี้ยงมาด้วยอาหารเม็ดเนี่ย ไม่เปลืองเม็ดนะเนี่ยอืมเออนั่นน่ะตรงนี้มีไหม มีไหมไหนดูที่ตรงไหนคันอีกดูที่แม่คันหมดหมดเลยเก่งมากเก่งมาก